เปิดตัว lucky draw ใหม่ มาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ว้าว รอบนี้นี่ผมไม่พลาดอีกแล้วนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบสายฟ้า เอาละครับผมกลับสวัสดีทุกผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้มี lucky draw เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับผมขอพูดก่อนนะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยอันตรายมากนะครับว่ามีคนเนี่ยแอบอ้างเป็น Over Top Up นะครับโอ้โหปลอมไลน์แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับสำหรับใครเนี่ยตอนนี้เนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับถ้าอยากจะเติมกับ Over Top Up นะครับยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าจะมีโปรโมชั่นของ Over Top Up ที่สามารถเติมได้แต่ว่าเป็นโปรโมชั่นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่สะดวกเติมแบบนี้นะครับก็สามารถเติมในเกมก็ได้หรือว่าเติมที่เติมเกม ดอท คอม ก็ดีนะครับแล้วใครที่อยากจะเติมเกมที่ Over Top Up นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะครับระวังไลน์ปลอมนะครับควรตรวจสอบให้ดีแล้วก็ดูลิงก์อะไรต่างๆนะครับที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอผมเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะไปหาที่อื่นได้นะครับระวังไลน์แปลกปลอมแล้วก็ระวังโดนหลอกกันด้วยนะครับผมทุกคนมาเรามาเข้าเรื่องเรากันเลยดีกว่านะครับมาแล้วผมก็เป็น HBRa สาม นะครับเป็นปืนระดับ Legendary กระบอกใหม่นะครับผมทุกคนจริงๆแล้วก็เหมือนจะมีอยู่หนึ่งกระบอกแล้วนะครับเป็นแบบเป็นผึ้งอะอะไรสักอย่างนะครับผมและในตอนนี้เนี่ย ซี พี ของผมนะครับก็มีอยู่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็ใครที่อยากจะลองซื้อนะครับก็ลองดูว่าผมจะเสียไปกี่ ซี พี นะครับผมทุกคน ก่อนอื่นคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็มารีวิวเช่นเคยนะครับผมทุกคนมากระบอกแรกนะครับก็เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมก็มีลวดลายสายฟ้าที่ออกมาเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นระดับที่ค่อนข้างหายากอยู่นะครับผมทุกคนต่อไปก็จะเป็นท่าทางนะครับอันนี้ผมค่อนข้างชอบผมส่องมาแล้ว นี่ มีเพลงด้วยนะครับผมทำไปเล่นไปนะครับผมทุกคนโอ้โหแล้วก็อันที่สามนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม จะเอาออกมาทำไมเยอะแยะนะครับ <laughs> เป็น skin class ของหมานั่นเองคือมันเยอะมากเยอะมากออกมาแทบจะแทบจะทุกซีซั่นน่ะไม่มีแบบนินจงนินจาอะไรบ้างหรอ จี เอ็ม นินจา Legend อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคต่อไปก็เป็น calling card นะครับนี่ฮะคล้ายๆกับตัวนินจาเลยนะตัวนี้เนาะทุกคนแต่ก็จะมี calling card นะครับผม calling card นี่จะเป็นคล้ายๆกับลูกตาของ robot นะครับหรือว่ากล้องวงจรปิดนั่นเองทุกคน ก็ถือว่าเท่ดีนะครับแล้วก็นี่ครับอยู่ใน trailer เมื่อกี้ด้วยนะครับก็คือ cluster grenade นะครับเป็นระเบิดที่แบบเล่นใน บี อาร์ นะครับโยนไปแล้วมันมันระเบิดแบบแตกกระจายนะครับหลายๆลูกอะไรแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะโอเคแล้วก็ Muscle Car นะครับอันนี้ก็ลวดลายเท่อีกแล้วนะครับมีสายฟ้าด้วยนะครับแต่ว่าผมอยากได้อันนี้เป็น Legend แล้วอะเจมรอมานานแล้วนะแล้วก็เป็นมีดนะครับผมแว้มีดอันนี้ดูคมดีนะแต่ว่ามันสั้นไปนะผมไม่ค่อยใช้มีดเจ้าตัวนี้หรอกต่อไปก็เป็นตัวละครนะครับในตัวละครตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่า Cipher นะครับเดี๋ยวขออ่านข้อมูลของเขาหน่อยนะครับถ้าพวกเขาอยากชนะการต่อสู้พวกเขาจะต้องส่งกองทัพถ้าพวกเขาอยากจะชนะสงครามพวกเขาจะต้องส่งฉันมาจิ๊ดแอคอะข้อความแบบโคตรแอคอะ แล้วพระเอกของเราเลยครับผมก็เป็น HBRa3 skin ว่าอะไรนะ Rictus Arc นะครับผม <laughs> แชลูขอเปิดตัวอีกรอบหนึ่ง ผ่าฉันมาลุม โคตรเท่แต่ตอนนี้คือเสียงเครื่องซักผ้าโคตรดังนะครับอ่ะก็ ซี พี ของผมมีอยู่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนปึ้ง ยี่สิบ ซี พี แรกได้เป็นตัวละครหุ่นยนต์นะ ไม่ใช่ <laughs> โถ่เอ้ย มาขอใช้สูตรหน่อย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 ไปตูม โหลดออกว่ะต่อไปก็เป็นสูตรแบบว่าสูตรพิชิตสูตรพิชิตตัวละครได้ตัวละครก่อนแน่นอน เก้าสิบ ซี พี ครับ โอ้โห หวิดนิดเดียวนะครับ <laughs> โอเคได้เป็นมีดมานะครับผมทุกคน step นี้คือเราต้องแบบวางแบบนี้นะทุกคนปึ๊บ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 แล้วก็มาไว้ที่หมาเสร็จปึ๊บหนึ่งร้อยหกสิบ ซี พี ได้ปืนฮะโอ้โห ต่อไปก็เป็นสูตรนะครับเราสามารถคลิกได้เลยว่าเราอยากได้อะไรในรอบนี้นะครับคลิกปืนไปแล้วสามร้อยยี่สิบ ซี พี ปึ้งปืนออกฮะท่านผู้ชมครับปืนออกจริงๆด้วยครับ โถยราชาเกลืออีกแล้ววะเนี่ยต่อไปนะครับคลิกปืนได้ปืนจริงด้วยนะครับต่อไปคลิกตัวละครได้ปืนนะครับคอยดูปึ้งโอ้โหมาเป็นตัวเลยนะครับต่อไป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 เก้าร้อยห้าสิบ ซี พี ปึ้งโอ้โหขอลิงการ์ดนะครับต่อไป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 ปืนระเบิดแน่นอน <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องส่งไม่ต้องสูตรอะไรแล้วตอนนี้ โอเคได้ตัวละครเรียบร้อยครับแล้วก็ โอเคปืนมาเรียบร้อยครับ เสีย ซี พี ไปเท่าไหร่ก็ลองหักล้างกันดูนะครับทุกคน โอเคครับผม HBRa3 Rictus Arc ก็มาแล้วนะครับผมบุ้ม มาครับผมเรามาดู skin กันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองแบบรีวิวตัวละครด้วยนะทุกคนเดี๋ยวจะไปลองใน บี อาร์ นะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอมาดู skin ก่อนละกันเหมือนว่า skin นี้เนี่ยจะไม่มีอัปเกรด skin แบบให้ว่าให้มันแบบสว่างขึ้นหรือว่าเอฟเฟกต์เพิ่มหลังสังหารอะไรแบบนี้เนี่ยไม่มีเนาะทุกคนแต่ขออภัยนะครับเสียงผมตอนนี้คือแหบๆหน่อยนะ โอเคเรามาดู skin กันก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนนี่ครับ ก็เป็นแบบว่ามันคล้ายกับปืน S Wall อยู่นะ คล้ายๆนะครับถือว่าคล้ายนะแต่ว่าอันนี้จะดูสั้นสั้นขึ้นนะครับสั้นกว่าอีก skin หนึ่งอีกอ่ะเดี๋ยวลองยิงดูแล้วกันนะครับผมทุกคนมาดูเอฟเฟกต์ครับเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะโอเคมา โหเป็นไฟฟ้าแบบชัดมากครับ ดูดิ เฮ้ยแต่ก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งนะผมทุกคนเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็จะเป็นสายฟ้าแบบชัดๆเลยนะเดี๋ยวผมจะลอง slow motion ให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวนะ แต่ bot ทำไมมันยิงแรงวะเนี่ย โอเคมา โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้า slow motion ดูนะ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์สวยเหมือนกันนะทุกคน อู้ แต่แรงดีดแนวนอนมันเยอะอยู่นะ ปืนเนี้ย ว้าว โอ้โห ก็เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยมาก ผมเป็นคนที่ชอบเก็บแบบ เดี๋ยวนี้เก็บทุก skin แล้วแหละ แต่ว่าเมื่อก่อนอะคิดว่าจะเก็บ skin ที่มันเป็นสีแดง แล้วก็เป็นไฟลาวา แล้วก็เป็นสายฟ้านี่แหละที่ผมชอบนะครับผม นี่ครับ อุ้ย ถือว่าเอาเรื่องนะครับป่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเล่นจริงใน บี อาร์ แล้วก็เอาตัวละครไปด้วยแล้วกันนะครับป่ะเราไปลองกันดีกว่าครับทุกคน เอาละครับผมท่านผู้ชมครับ มามาลองดูนะครับว่า เอช บี ไอ สาม ที่ผมเซตไว้นะมันจะได้หรือเปล่า คือจริงๆเนี่ยก็ครั้งแรกเลยนะที่เล่น เอช บี ไอ สาม ใน บี อาร์ ผมไม่เคยใช้เลยนะครับ และก็นี่ครับผมตัวละครนะครับ โอ้โห โคตรเท่ฮะ แต่บอกก่อนนะเรื่องของ เอช บี ไอ สาม ผมเซตมั่วมากนะครับ อาจจะไม่ได้ดีนะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งถามเรื่องของของของแต่งนะ เดี๋ยวผมขอลองไปศึกษาของแต่งดูก่อนนะครับ ค่อยอ่า เขาเรียกว่าค่อยเอามาสอนแบบจริงจังนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าเอ่อมาลองเล่นดูแล้วก็ดูตัวละครเฉยๆก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โห มี เฮ้ย หลังบ้านก็มี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี้โล่งแล้วล่ะ
เฉยไม่ได้ว่ะอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห วิ่งไปหาเพื่อนก่อนละผมอะ เฮ้ยลูกซองลูกซอง ไม่ใช่ว่ะเอสบอลว่ะ ไปไปหาเพื่อนก่อนทุกคน โอ้โห โอเคได้ไปหนึ่งครับ ไม่มียาเลยว่ะวิ่งตามมันก่อนดีกว่า <laughs> ไม่มียาครับผมทุกคนแย่จัด นี่ไง โอเค ได้แล้วครับกล่องยาโอเคเพื่อนเจอครับ ไปลุยกัน โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวละครแบบใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าทุกคน โอ้โหนี่ครับ ตัวละครแบบดูใน บี อาร์ นี่ผม <laughs> ผมโคตรแว้นเลยอะ ดูผมดิ ผมแว้นจัดเลย <laughs> โอเคก็ถือว่าได้อยู่ทุกคน โอเคได้ bot ไปหนึ่งครับแต่ตอนนี้ผมใส่ perk magazine ในเอสวอลแล้วแต่ว่า ยังไม่แรงเลยว่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่นอ่า เอช บี อาร์ เอ สาม แล้วก็จะเป็น Latex เนาะขอ snipe สักหนึ่งกระบอกนะครับแต่ถ้าชาร์จระยะใกล้เนี่ยผมน่าจะไม่ชาร์จนะวันนี้เพราะว่า เอช บี อาร์ เอ สาม เนี่ยไปชาร์จระยะใกล้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับผมทุกคนเพราะว่าโดน เอส เอ็ม จี ลูดนี่น่าจะตายแน่ๆดูทรงละ มันเหลืออันนึงอะใครยังไม่ได้เก็บอะครับ อัปเกรดมันเหลืออันนึงนะขอแบบขอ loadout กล่องแรกเลยได้ไหมพี่วันนี้แต่แต่ดูจาก skin อ่า เอช บี อาร์ เอ สาม มันคล้ายกับ เอส Ball มากเลยทุกคน เฮ้ยฮอมา
พอมา
โอ้ชาร์จว่ะ
กระโดด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> มาชาร์จทำไมวะเนี่ย ตายเบิร์ดมาชาร์จทำไมไม่รู้ เราไปเอา HBRa สาม กันดีกว่าครับผมทุกคนมาเรียบร้อยแต่ว่ามันลงแบบลันเบดเลยนะ จะโดนซุ่มโจมตีปะเนี่ยมาลูกพ่อปึ้งเรียบร้อยครับ โหกระสุนน้อยเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ magazine กระสุนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาขอ sniper อีกหนึ่งกระบอกนะครับถ้าไม่มี sniper เนี่ยน่าจะลำบากตรงที่อ่ามันระยะไกลมันจะยิงไม่ได้นะครับแล้วผมก็เน้นแบบอยู่ห่างๆด้วยนะครับในวันนี้โอ้ยรถมาโอ้โห เชียร์ละ เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยวก่อนผมหาจังหวะแป๊บ อ้าวเพื่อนออกไม่หมดนะ มาโดน เอส บี อาร์ เอ สาม หน่อยเว้ย เอ้ย ขอแบบ เอฟ พี พี เฮ้ยรถบั๊กวะ เอ้า เฮ้ยอะไรวะรถบั๊กเฉยเลยทุกคนเคมาครับขอ sniper ก่อน ปึ้งเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ เอฟ พี พี ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเจอใครอะ โอ้ไม่เจ็บโอ้โหสวย ดูไปดูมา skin ดู ดี บี อาร์ นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูดิโอ้โห มาครับตอนนี้ก็ยิงจาก เอช บี อาร์ เอ สาม ไปได้แค่หนึ่งกระบอกนะครับผมทุกคน ไปรถว่ะรถว่ะรถว่ะ ไปลงว่ะ เฮ้ยเชี่ย โอ้กระสุนหมด เฮ้ยเชี่ยโอ้ยระเบิดระเบิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แอนไ
โอเคได้ไปอีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยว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  <laughs> ผมอยากได้ magazine น่ะไอ้ perk magazine น่ะตอนนี้กระสุนมันน้อยมากอะทุกคน
พี่เบสพี่เบส
เฮ้ย โอ้โห โทษทีพี่โทษทีผมไม่เห็นว่ะ โทษทีพี่โทษทีโทษทีโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่เห็นพี่สมายได้ไงวะรถมาฮอมาโอ้โห
ไม่เป็นไร กำลังมันเลย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าให้ยิงนะ นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างบนยิงอะไรกัน ไปครับผม เอช บี ไอ สาม ไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนไกลไปหรือเปล่าวะ เฮ้ย นี่ล่ะ เฮ้ย ยิงผมจากไหนวะเดี๋ยวนะทุกคน โอ้กระสุนหมดพอดีโอ้เสียดายไม่เป็นไรครับผมทุกคน เพื่อนเราตามละ เพิ่มมีสองตัวเลยวะ โอเคได้อยู่ครับโอ้โหตอนนี้กระสุนเยอะแล้วโอเคแล้วผมทุกคน ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เอช บี ไอ สามอะ เฮ้ย โอเคได้อยู่ไปมาผมขอสไนก่อนนะครับ เอ้า ไปแล้วดีกว่า <laughs> ไม่ได้เข้ากับเพื่อนเลยเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยเอ้า
มีข่าวร้ายจะบอกโดนขโมยปืนเมิดเลย
<laughs>
<laughs> โดนยิงอีกแล้ว
โอ้ฝั่งนู้นเยอะอยู่นะเดี๋ยวผมขอไปเก็บเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห บนเขาเต็มเลยวะ เฮ้ย โหบนเขาเต็มเลยอะ เอ้าบนเขามันกิตตี้วะน่ะ โอ้โห โอเคผมลุยเลยแล้วกันนะครับข้างบน ไปครับผม โอเคสวยครับ เหมือนจะชุบได้หรือเปล่าเมื่อกี้โถไม่ได้คิวอีกแล้ว เดี๋ยวได้อยู่ครับโอ้โหแรงจัดจัด แต่ว่ายิงระยะใกล้เดี๋ยวผมยังหลอนอยู่นะโดน เอส เอ็ม จี สอยมาที่ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเกิดใหม่วะเกิดใหม่ที่เสร็จโจรบอกเลย ไหนวะ เฮ้ยมันเกิดใหม่แล้วมันหายไปไหนอะเดี๋ยวนะไปเร็วเกินไปหรือเปล่าโหแต่ไอตัวเกิดใหม่เมื่อกี้หายไปเร็วมากหรือว่าเพื่อนยิงไปได้แล้ววะมาผม เอฟ พี พี ดีกว่านี่โคตรเท่ถ้าเป็น เอฟ พี พี ที่ผมจะยิงได้หรือเปล่าวะเนี่ย เวียนหัวว่ะทุกคน Two Team เมื่อกี้ขึ้น Two Team มันต้องอยู่สักที่หนึ่งแถวนี้แน่ๆตอนนี้เหลือแค่สองตัวแต่ว่าหายากจัดนะครับน่าจะนอนแอบแน่ๆเลยว่ะทุกคน
Baril ka na.
เฮ้ยหลังโอ้โห ได้ตัวหน้าโดนหลังสอย เออก็ว่าอยู่ใครเปิดไมค์วะ โถ่เอ้ยดูเสียงมันพูดดิ โดนสอยหลังเลยมาเดินหาตั้งนานแอบเก่งจัดเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาแพ้เนี่ย ทำไปเล่นไปข้างล่างก็มีว่ะโอ้ไม่น่ารีบเลยว่ะทุกคน โอ้โห แพ้ว่ะ เดี๋ยวนะ
อ๋อมันเล่นอยู่
โคตรแอบเลยอ่ะโอ้โหแล้วผมก็เหลิงเหลิงเกินไปด้วยอ่ะ
Sa baba, sa baba.
โอเคสวย อุ๊ยเชื่อละ <laughs> ยากหน่อย
Bang, bang! <laughs>
โอ้
Patay, panalo na tayo, hindi ka mamamatay. <laughs>
<laughs> พูดอะไรของมันวะโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยแค่เป็นการลองมาเล่นดูแล้วก็รีวิวดูนะครับว่า skin นี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สุ่มมาแบบคุ้มหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนแต่ว่าเรื่องของแต่งเนี่ยวันนี้ผมอาจจะแต่งไม่ดีมากนะผมรู้สึกว่ามันสายอยู่เดี๋ยวถ้าเป็น อี พี หน้านะครับผมจะมาสอนแต่งทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ เลยนะครับสำหรับ skin นี้แล้วก็ของแต่ง HBRa สาม นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอรับชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอลองไปแต่งเล่นก่อนดีกว่านะครับเมื่อกี้ก็ลองเล่นเฉยๆนะทุกคนเกือบชนะอยู่โดนสอยหลังเฉยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย